Shut up and sit down.
ก็ผมเองผมก็รู้สึก แรกๆก็รู้สึกไม่โอเคนะครับว่าเฮ้ยเวทีแบบนี้นะครับมันเป็นเวทีแห่งศักดิ์ศรีเป็นเวทีแห่งความขลังของคนวงการมวยที่อยู่มายาวนาน กะโหลกเสือ เสียเกียรติเวทีหมดอ๋อหมายถึง หมายถึงรายการนี้นะก็ก็อยู่ที่มุมมองนะครับผมบอกได้เลยว่ารายการนี้เคสนี้อยู่ที่มุมมองถ้ามองในแง่ของการทำ <coughs> ขออภัยครับ ไม่มีใครทำอะไรถูกใจคนได้ทุกอย่างอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำใจยอมรับนะครับรายการสิงห์มาวินเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่สร้างสีสันและการคิดแบบนี้ดีกว่าเนาะถ้าไปมองว่ากะโหลกกะลาปลากระป๋อง ผมว่ามันเป็นการเขาเรียกว่าอะไรอะบูลลี่กันเป็นการไม่ให้เกียรติกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยมันมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยการแข่งขันมันต้องเกิดขึ้นแหละครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกก็น่าน่าอิจฉานะสิบคนนี้นะครับขึ้นบางคนชกมวยครั้งแรกในชีวิตก็ได้ชกเวทีราชดำเนินเลยซึ่งเวทีราชดำเนินนะครับอย่างที่พูดว่านักมวยเป็น เป็นหมื่นๆแสนๆคนที่อยากจะชกแล้วไม่มีโอกาสนะก็ก็คงต้องดูกันนี่เป็นนี่เป็นโลกยุคใหม่นะครับที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับกรอบความคิดเดิมๆบางครั้งบางทีมันก็ต้องมีการ ฉีกกฎออกไปบ้างนะครับเพื่อให้มันเข้ากับยุคสมัยนี้แล้วก็ให้ตอบโจทย์การทำธุรกิจด้วยอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะ เราเองเป็นคนเสพเนี่ยบางครั้งบางทีเราไม่ต้องลงทุนไงเราอยากได้แบบนี้เราอยากได้แบบนั้นมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการทุกอย่างแน่เพราะว่าในเรื่องของแง่การทำธุรกิจบางทีมันก็ต้องมีหวังในเรื่องของเอ่อ reach การเข้าถึงถ้าทำออนไลน์ก็อ่ะการเข้ายอดวิวนู่นนี่นั่นนะครับ ถ้า ถ้าจะยึดแบบเดิมๆอันนี้มุมมองของไม่ใช่มุมมองผมนะอันนี้การให้ความเห็นแบบเป็นกลางผมคือถ้าถ้าจะยึดแบบเดิมๆเลยถามว่าจัดมวยดีๆทุกวันนี้เวทีใครดูได้บ้างอะ แล้วก็ดูไม่ได้ใช่ไหมล่ะแล้วรายการนี้มันเป็นรายการการกุศลด้วย ที่สนับสนุนที่ผมนำเสนอข่าวมุมนี้เนี่ยเพราะหนึ่งเลยมันเป็นรายการที่ จะนำเงินไปมอบเป็นการกุศลนะครับให้กับคนยากไร้ให้กับคนที่ได้รับปัญหาคนที่รับผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยถามว่าถ้าไม่มีรายการนี้เนี่ยบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับก็จะเสียโอกาสจากการช่วยเหลือจากรายการกาลครั้งหนึ่งไฟต์ไปถ้าเรามองแบบนี้นะครับผมว่าน่าจะสบายใจขึ้นลองนึกภาพดูครับว่าถ้าครอบครัวของเรากำลังแย่นะครับแล้วรายการกาลครั้งหนึ่งไฟต์จัดจบเราได้รับเงินช่วยเหลือจากรายการนี้มาช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของเราเฮ้ย ความรู้สึกมันต่างกันกับกับกับคุณเต้ที่ที่คอมเมนต์แบบนี้นะผมว่านะมันคนละมุมกันนะคือเราเนี่ยเราเป็นผู้เสพเราไม่ต้องลงทุนใช่ไหมครับแล้วก็คือเราก็ดูไปชอบเราก็ว่าชอบไม่ชอบเราก็โอเคเราก็เลื่อนผ่านก็ได้นะครับถ้าถ้าคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้ผมว่าคอมเมนต์ได้นะครับเราสามารถแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันได้แต่ในมุมของในมุมของภาพรวมผมว่ารายการนี้ ถ้ามันจะเสียหายมันก็ตรงที่ว่าโอเคแหละเวทีราชดำเนินมันเป็นเวทีมาตรฐานนะครับเป็นเวทีมาตรฐานที่มัน มันมีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ของนักมวยมีทั้งอดีตแชมป์โลกมีทั้งอดีตยอดมวยมีทั้งตำนานมากมายนะครับใช้เวทีแห่งนี้สร้างตัวเองขึ้นมาและอยู่ๆวันหนึ่งมีรายการมวยแบบนี้ขึ้นมานะครับซึ่งคนที่มาชกในเวทีเนี่ย บางคนไม่เคยได้ชก ไม่เคยได้ชกมวยอาชีพเลยแน่นอนครับคนที่ดูมวยมานานคนที่อยู่ในวงการมวยอาจจะทำใจไม่ได้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับหลังจบรายการนี้เนี่ยจะมีอีกกี่คนครับที่ได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้นั่นคือคนที่ไม่มีโอกาสคนที่ยากไร้ที่เขารอการช่วยเหลือนะครับจากศึกกาลครั้งหนึ่งไฟต์ก็จะนำเงินส่วนหนึ่งไปมอบเป็นการกุศลเพราะฉะนั้นนะครับถ้ามองในในในแง่แบบอยู่ตรงกลางแบบไม่คิดอะไรมากมันก็ต้องปรับมันต้องเปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าไม่มีรายการกาลครั้งหนึ่งไฟต์ ราชดำเนินก็คงยังไม่จัดมวยหรอกเพราะว่าโปรโมเตอร์ใครจะไปจัด คนดูก็เข้าไม่ได้ จะได้ไม่ได้ก็คงต้องรอลุ้นเนี่ยรัฐบาลสบค ปลดล็อกเพิ่มหรือเปล่าสิ้นเดือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจกันมากกว่าถ้าไม่ชอบนะครับก็เลื่อนผ่านนะครับเพราะว่ารายการมวยดีๆรายการมวยทุกวันนี้เนี่ยมีมากมายหลากหลายรายการให้เราได้เลือกดูเลือกชมเพราะฉะนั้นรายการไหนที่มันรู้สึกไม่โอเคโอเคเราก็แค่คอมเมนต์แสดงความเห็นว่ารายการนี้นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับภาษาก็สุภาพนิดนึงผมว่าดีกว่านะครับประมาณนี้ราชดำเนินเลยนะใช่ก็ผมเองผมก็รู้สึกแรกๆก็รู้สึกไม่โอเคนะครับว่าเฮ้ยเวทีแบบนี้นะครับมันเป็นเวทีแห่งศักดิ์ศรีเป็นเวทีแห่งความขลังของคนวงการมวยที่อยู่มายาวนานกว่าหกสิบปีแล้วอยู่ๆมาจัดรายการมวยแบบนี้แต่ถามว่า รายการแบบนี้มันไม่ดีตรงไหนไม่ดีตรงที่ว่าคนที่ขึ้นไปแข่งขันเนี่ยเคยเป็นผู้ต้องหาเคยกระทำผิดนะครับถ้ามองมุมนึงนี่มันเป็นอีกหนึ่งรายการที่จะเปิดโอกาสให้กับคนที่เคยทำความผิดแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองในมุมนี้มันก็สะท้อนได้นะมันอยู่ที่เราเลือกนะครับเลือกที่จะมองมุมของรายการนี้แบบไหนนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับก็ให้กำลังใจโปรโมเตอร์ให้กำลังใจนักกีฬากันไปเพราะว่าอย่างน้อยๆรายการนี้เนี่ยเขานำเงินไปมอบเป็นการกุศลนะครับ